ว้าวขนลุกมากพามาเที่ยววัดศรีชุมแต่เจอเลขเด็ดแนวทางวันที่1ธันวาคมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจแม่ฟินิกซ์ Channel 2นะคะวันนี้นะคะแม่ฟินิกซ์ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่วัดศรีชุมเป็นศาสตร์โบราณสถานที่แห่งหนึ่งนะคะในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยที่ตั้งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนอกกำแพงเมืองเดิมนะคะตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองนะคะจังหวัดสุโขทัยค่ะวัดแห่งนี้นะคะก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะปางมารพิชัยองค์ใหญ่ซึ่งมีมานานแล้วนะคะพันปีเลยค่ะทุกคนอยากจะบอกนะคะว่าเดินทางมาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะก็ถึงที่หมายกันแล้วนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะซ้ายมือนะคะจะมีป้ายบอกประวัติทุกอย่างเลยค่ะเราสามารถศึกษาอ่านได้ก่อนที่เราจะเข้าไปขอพรได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่ฟินิกก็ขออนุญาตไม่พูดประวัติมากมายนะคะเพราะว่าจุดประสงค์ที่มานี่นะคะบอกเลยนะคะนอกจากที่เราจะมาขอพรแล้วนะคะทุกท่านคะแม่ฟินิกก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางอะไรเด็ดๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่า เจอแบบโอ้โหชัดมากเลยทุกคน3ตัวชัดๆ2ตัวชัดๆเลยนะคะซึ่งแบบว่าขนลุกมากทุกคนไม่คิดว่าจะเจอนะคะแต่เราก็จะพากันเดินเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะคะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะสามารถขอพรผ่านคลิปของแม่ฟินิกได้เลยนะคะทุกท่านค่ะวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเป็นต่างชาติก็จะเสียค่าบัตรเข้ามาเนาะแต่ถ้าเราเป็นคนไทยจะไม่เสียสักบาทนะคะวันนี้นะคะใครที่เห็นคลิปนี้นะคะก็สามารถขอพรกันได้เลยนะคะขอพรผ่านช่องแม่ฟินิกซ์ Channel 2กันได้เลยนะคะทุกท่านค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะจากที่เราขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ฟินิกก็จะพาทุกท่านนะคะเดินมาข้างนอกที่เด็ดเลยนะคะวันนึงนะคะแม่ฟินิกขออนุญาตย้อนพูดไปก่อนนะคะวันที่แม่ฟินิกมานะคะทุกคนวันนั้นนะคะเดือนนั้นน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาหรืออย่างไรก็ไม่รู้นะคะแม่ฟินิกก็จะเดินกลับนี่แหละค่ะทุกคนค่ะก็เลยจะเดินตามทางนี้นะคะกลับไปพอดีเลยค่ะทุกท่านเงยหน้าขึ้นไปนะคะเจอต้นโพต้นนี้แหละค่ะทุกท่านแล้วเจอแบบ
เดือนธันวาค่ะทุกคน
เหมือนคนนะคะแต่เป็นปวกนะคะเป็นรางปวกนะคะทุกคนเขียนไว้นะคะเขียนเป็นเลข8แล้วก็เลข0ค่ะในงวดนั้นนะทุกคนเชื่อไหมคะว่า แม่ฟินิกซ์นะคะซื้อลอตเตอรี่นะคะที่กองฉลากพาร์ททุกคน มี80นะคะแค่2ใบแล้วไปเจอเลขกลับเป็น08ค่ะได้8ใบนะคะทุกคน ได้8ใบเลยนะ โอ้โหแบบว่าแม่ฟินิกซ์ตกใจมากเลยทุกคนได้เลขท้าย2ตัว088ใบอะค่ะก็คือมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะแล้วไม่รู้มาก่อนนะทุกคนว่าแบบว่าเราจะได้โชคอะแค่ตั้งใจเข้ามาไหว้ขอพรเฉยๆนะคะวันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านนะคะเดินรอบต้นไม้นะคะมาดูว่าเราจะเจอไหมนะคะแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าเข้ามาทีไรขนหัวลุกมากทุกคนและสุดท้ายก็เจอจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะเห็นอย่างแม่ฟินิกซ์เห็นไหมทุกคน สังเกตเอานะคะขอเอานะคะตั้งจิตอธิษฐานขอเอานะคะทุกท่าน อันนี้นะคะแม่ฟินิกซ์ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะใครที่ชอบก็ตามใครที่ไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะทุกคนอย่าดราม่าปลากระป๋องเด็ดขาดนะคะเพราะเพจแม่ฟินิกซ์ตั้งใจแล้วค่ะว่าจะทำเป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะวันนี้แม่ฟินิกซ์ก็พามาเที่ยวขอพรที่วัดศรีชุมนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะทุกคนค่ะก็ขอทุกท่านนะคะโชคดีปังปังล่ำล่ำรวยๆนะคะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ อ้าวลืมนะคะทุกท่านแม่ฟินิกซ์ลืมนะคะก็เป็นของรัฐบาลไทยนะคะในงวดวันที่1นะคะ1ธันวาคม2566นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีปังปังจ้า